สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอเลขดับ10ล่างสูตรที่6นะครับ10ล่างสูตรที่6เป็นสูตรเลขดับนะครับ หลักพันบวกหลักพันหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักร้อยนะครับอันนี้คือสูตรนะ แนวทางย้อนหลัง10งวดด้วยกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่1เมษายนนะครับผมนะ4 4เป็น8ได้8เป็นเลขดับออก0 5หลักหน่วยเป็นเลข5นะครับผมเลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา16เมษายนนะครับ2 2เป็น4นะครับบวกอีก2เป็น6บวกอีก2เป็น8นะครับ ก็ได้8เป็นเลขดับออก5 6นะหลักหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา2พฤษภา7 7เป็น14ได้4เป็นเลขดับออก1 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา16พฤษภา2 2เป็น4นะครับ4บวก1เป็น5บวก1ก็เป็น6ได้6เป็นเลขดับบวก1 4หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มา1มิถุนายนนะครับผม5 5เป็น10นะ4 4เป็น8ได้8เป็นเลขดับบวก4 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา16มิถุนายนนะครับ9บวก9เป็น18นะครับ18บวก2เป็น20บวกอีก2เป็น22ได้2เป็นเลขดับบวก1 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาวันที่1กรกฎาคมนะครับผม8บวก8นะครับเป็น16นะ บวก1เป็น17บวกอีก1เป็น18ได้8เป็นเลขดับออก29นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา16กรกฎาคมนะครับผม5 5เป็น10นะ ก็3 3เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก70หลักหน่วยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มา1สิงหา6 6เป็น12นะครับผมนะ7บวก2เป็น9นะครับ9นะ9บวก7เป็น16ใน6เป็นเลขดับบวก6 9หลัก10เป็นเลขหลักหน่วยเป็นเลข6นะเลขดับ หลักหน่วยเป็นเลข9นะครับผม <laughs> หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มาแล้วก็วันที่1สิงหานะครับ2 2เป็น4ได้4เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ